สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่ฟาเดลฟาร์มวันนี้เรามีกล่องลึกลับกล่องปริศนาซ่อนของกินอยู่ข้างในเห็นไหมพี่ปื้มเห็นไหมน้องโปรดเห็นไหม
มิสเตอร์เบิล
Feastables ของมิสเตอร์บีสช็อกโกแลตมิสเตอร์บีสนั่นเอง
มีของคาวด้วยอ่ะ
มี gummy ของคาวด้วยแต่พี่ปื้มลองเปิดดูสิ
ไม่ได้
เปิดไม่ได้อ่ะวันนี้
มันล็อกอยู่เหรอ
ใช่นี่ครับล็อกอยู่ตรงนี้เราต้องรับภารกิจในการ
ไปหา
หากุญแจเพื่อจะมาไขเจ้ากล่องปริศนานี้ไปหากัน เออ
ไปกันไปกัน
มีไหมมีไหม
ไปกันต่อ
ตรงนี้มีกุญแจซ่อนอยู่ไหม
ไม่มีอ่ะไปกันต่อ
ไม่มี นี่อีกัวน่านะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆมีสองตัว
เดียวกับไอ้นั่น สีเดียวกับขอนไม้
เพื่อน
สีเดียวกับขอนไม้มองไม่เห็นเลย
เพื่อน เพื่อนเจ้านี่อีกแล้ว
เจ้าอะไรอ่ะ
เมียแคทอีกแล้ว
เอ้ยเจ้าเมียแคทไหนอยู่นู่นไง
เมื่อเมื่อกี้พี่ปุ้มตกใจมากตอนไม่ได้ถ่ายคลิปพี่ปุ้มเดินมา มาเออ
มันทำอะไรอ่ะ
มันมันมันกระโดดใส่กรงปุ้มพี่ปุ้มก็อ้า
มันเล่นด้วยเหรอ เฮ้ยนั่นมันตกใจด้วยแล้วนั่น
เฮ้
<laughs> เจ้าเมียแคทกำลังเลียขนอยู่นี่ไก่ต๊อกพี่ปื้ม
เฮ้ นะ
ไก่ต๊อกมีอะไรอยู่นั่นน่ะ
ตรง
ไข่
ตรงนั้นก็มี
เห็นเปล่าไข่ไก่ต๊อก
อุ้ย
เห็นป่ะตรงขาเขาน่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ตรงนี้มีปลาคาร์ฟนะ แล้วก็มีเป็ดด้วยโน่นมาแล้วพูดถึงก็มาเลย เป็ดมาแล้ว ว้าว
เป็ดเป็ดเป็ด
เป็ดก็แย่งกินกับปลานะครับดูครับโอ้โหน่ารักมาก เจ้าเป็ดปลาคาร์ฟเยอะเนาะ โอ้น้องโปรดให้รัวๆให้รัวๆ
เพิ่งเห็นเป็ดจิกจิกหัวปลา
ฮะกัดหัวปลาเลยเหรอ
อืม
ปลาร้องไหม
ปลาปลาแบบพุด
โอ้น้องโปรดเทตรง
ลงไป แต่ไม่ต้อง
<laughs> อ๋อ นี่ เป็ดก็ได้กินปลาก็ได้กิน อร่อยกันหุยเป็ดตัวสีขาวเพิ่งเห็นสีไม่ใช่ขาวด้วยสีเรียกว่าอะไรนะ
สีทอง
สีออกครีมครีม
สีออกครีมครีมทองทอง
ใช่ เป็ดยังงับหัวปลานะแถวนี้หรือเปล่ากุญแจ Feastables อยู่แถวนี้หรือเปล่า โหถ้าจะไปเลี้ยงแกะเราต้องข้ามสะพานนี้ไปนะทุกคนข้ามน้ำไปด้วยเพราะ
นู่นไง
นู่นไงแกะร้องอยู่นู่น นี่ครับแกะอยู่ตรงนี้ มีทั้งหมดสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดตัว มีมาเชลหนึ่งตัว นู่นไง
อ๋อ
พอเห็นมาเชลอยู่ด้วย
พ่อพ่อ
แกะมาเชล เจ้าแกะนี่ไง แกะกินแครอท
แม่ แม่พ่อ
จะเพิ่มเลี้ยงไหม
แม่พ่อเขาบอกว่าเออมีลายมาเชลด้วยอ่ะ
ใช่นู่นไง
ไม่ใช่แล่ลายวัว
ลายวัวเหรอวายวัวนมใช่ไหม
เอาวัวนม
เอาไม่มีใครเลี้ยงแกะเลยเหรอ
ไม่อะ
อ๋อไม่เป็นไรงั้นเอาแครอทไว้เลี้ยงกระต่ายกับเลี้ยง
แพะ
เต่าก็ได้ แพะก็ได้ปะ ด้านอ่าเจ้าแพะหลบหน่อยเจ้าแพะ
ไปไปไป ไปไป
ตัวไหนอยากกินหญ้ามาเร
อย่าพูดอย่าพูด
็วๆนี่คนเลี้ยงกระต่ายเลี้ยงแพะนะครับวันนี้พี่ปื้มน้องโปรด นู่นกระต่ายแครอทอยู่ฝั่งนู้น
มาทะเลาะไม่เพิ่มอยู่ตรงนี้นี่
<laughs> โอ้ย ตัวนี้นี่เจ้าถิ่นนะเนี่ย
แล้วฟินเนาะ
ไล่ชนคนอื่นไปทั่วเลยอ่ะน้องโปรดให้ทางนี้เลย
ลงไปบึ้มนึงแล้ว
น้องโปรดยืดออกไป
แปะ
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เจ้ายักษ์มาหาน้องโปรดแล้วเจ้ายักษ์มาหาน้องโปรดแล้วให้เจ้าตัวยักษ์หน่อยพี่ปื้มเจ้าตัวยักษ์มันไม่ชอบกิน เจ้าตัวยักษ์เหมือนมันไม่ชอบกินหญ้า
พ่อช่วยหนูด้วย
นี่ไง มันใจดีกับคนมันทะเลาะกับ สัตว์ด้วยกันเฉยๆเจ้ายักษ์อ่ะ
อ้าวจะไม่ให้
หมดหรือยังน้องโปรดหมดยังให้เจ้ายักษ์หน่อย อืม ให้เจ้าน้อยหน่อยเจ้ายักษ์จะแย่งอย่างเดียวเลยอ้าวล่วงเลยตัวเล็ก ให้เขาดมหน่อยเอาปล่อยพี่เพิ่มปล่อย
ไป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 
<laughs> เขาอยากกินตรงโคน
มันตะคบไปปื้มนี่
พี่ปื้มตูดเหม็นหรือเปล่าเขาบอก
เฮ้ย
<laughs> จะกินเสื้อพี่ปื้มแล้วป้าพี่ปื้มป้า เราไปหานกกันบ้างดีกว่าเป็ดแมนดารินตัวเล็กๆมีบ้านเป็ดแมนดารินด้วยนะ ตัวนกตัวนี้ขนฟูเลยพี่ปื้มดูสิ ฮะเอาปะลงดูลงเพาะพันธุ์กระต่ายกันขอบคุณครับ นี่ แล้วตัวนี้นอนหน้าบวมเลย ตัวขาวอุ้ยตัวน้อยพี่ปื้ม พี่ปื้มมาดูกระต่ายน้อยเร็ว กรงกระต่ายน้อยอยู่ข้างใน
ไหนน่ารักมาก
ตัวน่ารักเลยตัวเล็กอยู่
ตรงนี้มัน
ลายวัวนมเลยอ่ะ กุญแจ feastables อยู่ตรงไหนครับทุกคนช่วยพี่ปื้มตามหาด้วยนะ
ขอคำใบ้หน่อยคำใบ้ที่ถูก
อ่า ฉลามกุญแจ feastables อยู่ตรงฉลามน้องโปรดพอจะรู้ไหม รู้ไหม น้องโปรดรู้พี่ปื้มบอกน้องโปรดรู้ อ่าน้องโปรดไปดูมาแล้วฉลามตัวนั้นอยู่ตรงไหนไม่รู้ไม่บอกตรงนี้ก็คือเต่าพี่ปื้มเต่า ใช่ไหมบ่อเต่าเปล่า บ่อเต่าว่าว้าวอยู่นู่นไง เต่ายักษ์ชูกาต้าบ้านเต่า นี่เต่าชูกาต้า
ตัวนี่
เยอะมากเต่าร้องอะไรนะ เต่าร้องเต่าร้อง
เต่าเต่าร้องบอกว่าแอะ
พ่อแอบเห็นเจ้าตัวเล็กด้วยนะนู่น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  นอนหลับอยู่นู้นตัวเล็กสุดเลยนี่เขาบอกว่าเดินชมต้นไม้เป็ดแมนดารินศาลาโลกใต้ทะเลศาลาริมน้ำไปทางซ้ายนี่คิดว่าใช่ไหม
ไหนอ่ะไหน ใช่
<laughs> คิดว่าเพิ่มคิดว่าใช่นะครับว่าจะไปเจอปลาฉลามอยู่ที่นั่น
จู
นี่อ้าวนกยูงเหรอ นกยูงกุญแจ feastables อยู่ตรงไหนสักแห่งของปลาฉลาม พี่ปื้มบอกเหมือนจะเจอแล้วนะครับทุกคน เฮ้ยนี่มันทางลูกกอล์ฟนี่นะ
เฮ้ยฮะ
นี่มันทางลูกกอล์ฟนี่นะ
ไหนฉลาม
มันไม่ใช่ฉลามนะเนี่ย เออฉลามมันชอบงับคุณส่วนผมมันชอบคุณงับ
อะไรอ่ะ
<laughs> ฉลามมันชอบงับคุณส่วนคุณชอบฉลามงับเหรอ <laughs> นี่ไงนักโปรดบอกเจอแล้วฉลามอยู่นี่ไง นี่พ่อแอบหยิบกุญแจมาแล้วเมื่อกี้พ่อวางไว้ตรงนี้นะ
มันนึกว่ามนุสาวรีย์
พี่ปื้มนึกว่าเป็นรูปปั้นเหรอ
เออไม่ว่า
นี่แหละฉลามที่ตอนแรกพ่อพาน้องโปรดมาดู
เอาไว้
ใช่ไหนกุญแจ feastables อยู่ไหนนี่
ไปกัน
เราเลี้ยงปลากันก่อนนะนี่ไงตรงนี้ไงปลา สวายยักษ์อยู่ตรงนี้ปลาสวายเยอะมาก โอ้โห โอ้ นี่เจ้าสวาย สวายกระบึกเนาะ ใช่ไหม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหลุดหรือเปล่าทุกคน
งู
เฮ้ย
อีกัวน่าเหรอ
อีกัวน่าหลุด
มันหลุดเหรอ
มันหลุดมาจากไหนเนี่ย
มันหลุดเหรอ
นี่ไงกรงอยู่ข้างหลังอ่ะ
อีกัวน่าหลุดทุกคน นี่คือเรื่องจริงนะครับ แสดงว่าเขาทำหลุดนะเนี่ย เขาอาจจะมองไม่เห็นเนาะหรือว่าเขาปล่อยธรรมชาติไม่น่าจะใช่อ่ะเนาะ
ไม่น่าจะใช่
อ่าทุกคนลองโรยอาหารให้อีกัวน่าสักหน่อยสิ
หมดแล้ว
หมดแล้ววะ อีกัวน่ามันน่าจะกินผักนะ อีกัวน่านายหลุดมาได้ยังไงเนี่ยเจ้าของนายรู้หรือเปล่า นู่นมันมองเราใหญ่เลยอ่ะน้องโปรดโรยอาหารลงไป
มันมองปลาไม่มองเรา
มันมองเราอีกัวน่ากินผัก นี่พี่ปื้มโรยใกล้ๆเลยพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว โอ้มันไม่กินนะ มันมองเรามากกว่านะพี่ปื้มไปเอาไม่ไปเกาะกลางน้ำเหรอเทตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ บิส
มามาเปิดพร้อมกันนะให้น้องโปรดช่วยไขด้วยนะ อ่าทุกคนช่วยกันขันเลยเราจะเสียบเข้าไป แล้วก็บิด บิดฝั่งไหนเป็นการปลดล็อกนะครับได้ไหมเอาลองเปิดดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่กุญแจของเขาไหม เฮ้ย ได้แล้ว Feastables รสชาติอะไรพี่ปื้ม
อัลมอนด์
อัลมอนด์ช็อกโกแลตและนี้
แล้วก็
ชื่ออะไรครับ milk chocolate นี่ gummy ขาว green apple แอปเปิลเขียวอันนี้น้ำแข็งไม่เกี่ยว <laughs> อ้าวจะกินรสชาติอะไรก่อนด
น้ำแข็งไม่เกี่ยว ยายีปื้มเอา
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะนี
นี่นู่นแม่มีจานมาด้วยอันนี้รสแอลมอนด์น้องโปรดลองชิมดู
่
เพื่อนๆฟังเสียงนะฟังเสียง
โป๊ะ แล้วมาเทียบกับ original นะว่าไหนอร่อยกว่า
มาแม่แกะให้แกะให้แกะให้
พี่เปิ้มกินแอลมอนด์ไม่เป็น
มันเหมือนกันทั้งหมดอ่ะ
นี่
อุ้ยมิวช็อกโกแลต
อันนี้ milk chocolate พี่ปื้มอาจจะชอบกว่า เย็ด
อร่อย
อร่อยเหรออันนี้อร่อยใช่ไหม
เนี่ยอร่อยอร่อย
อร่อยกว่า original ไหม
อร่อยขึ้นมาเยอะอร่อยขึ้นมานิดหนึ่ง
อร่อยกว่า original ไหม
อร่อยกว่า original
ก็นมไงพอนมผสมเข้าไปใช่นี่
เหรอ
โอ
ไปแกะไหน
โอ้ อันใหญ่อะอันใหญ่กว่าในรูปเยอะเลย
ดูเลยมัน แต่ทำไมมันไม่เป็นสีเขียวอ่ะ
มันละลายแล้วป่ะ เป็นไงพี่เบิ้ม เทียบกับช็อกโกแลตแล้ว
ก็เป็นเยลลี่
เยลลี่ gummy ทั่วไปใช่ป่ะ รสชาติ
รสชาติก็เป็นรสชาติแอปเปิ้ลเขียว
แอปเปิลเขียวพี่ปื้มแล้วอันไหนอร่อยที่สุดในวันนี้กล่องสมบัติวันนี้
อันนี้
อันไหนอร่อยที่สุด
กัมมี่
gummy
กัมมี่ขาว
gummy ของเขาอร่อยที่สุดเหรอ เดี๋ยวตอนนี้เราไปขี่ เอ ที วี กิน Feastables แล้วก็กินขนมของข้าวกันเนี่ยไปไหมไปทุกคน